เอ้าไงล่ะนี่ เนี่ยลูกศิษย์นะเริ่มเข้ามานอนวัดแล้วเนี่ย บางคนก็มาก่อน มาก่อนก็คือ ไม่ต้องรอถึงวันงานก็มา อย่างวิริยะเนี่ยก็มาก่อนรัศมีมา นี่มาหาที่ทำความสะอาดสถานที่ของตัว <coughs> อืมทำอันสะอาดสถานที่ของตัวไป คือไม่ใช่มาวันงานก็อาจจะไม่สะอาด ถ้ามาก่อนก็ได้ ทำความสะอาดกุฏิที่พัก ที่อยู่ที่อาศัยให้มันสะอาด แต่ที่พักที่อยู่ที่อาศัยเราเตรียมไว้สะอาดแล้วก็ ถึงวันงานก็ไม่เหนื่อยนะ นะพวกผู้ชายเดี๋ยวจัดที่ผู้ชาย พวกผู้หญิงก็อยู่ส่วนพวกผู้หญิง ก็อย่างที่บอกนั่นแหละนะ สมังกานังตโปสุโข ความพร้อมเพรียงแห่งหมู่คณะ ทำให้เกิดความสุข อย่างถือธุดงค์นี่ก็พร้อมเพรียงกันถือธุดงค์ฉันมื้อเดียว นี่เรียกว่าความพร้อมเพรียง ปฏิบัติธรรม เราก็ถือ ปฏิบัติธรรมพร้อมกันนี่แหละความพร้อมเพรียง ทำให้เกิดความสุขนะท่านบอกเอาไว้ เมื่อเช้าพูดในธรรมะจากภูผาแล้ว พร้อมเพรียงกันปฏิบัติ ทุกคนต่างตั้งอกตั้งใจกัน สมิติงวนังมุ่งมา เหมือนครั้งพุทธกาลที่ป่ามหาวัน สมิติงวนังภิกขุนังสมิติงวนัง ภิกษุทั้งหลายต่างมุ่งมาป่ามหาวัน เพื่อฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เทวดาทั้งหลายก็ต่างมุ่งมาไม่ใช่เพียงแต่มนุษย์เท่านั้น พวกเราทั้งหลายก็มุ่งมาเพื่อปฏิบัติ ต่างคนก็ต่างมุ่งมา เพื่อประพฤติปฏิบัติ เรียกว่าสมิติงวนัง อย่างที่เราสวดกันมาสมัย มุ่งมาตั้งใจมา มุ่งมาเพื่อประพฤติปฏิบัตินะ นี่แหละเป็นสิ่งที่ดี ที่เราจะได้น้อม เข้ามาประพฤติปฏิบัติ ให้เกิดพลาอานิสงส์และคุณงามความดีแก่จิตใจของเรา เป็นความดีงามเป็นมรรคเป็นผล แก่จิตใจของเรา แม่ชีแม่ขาวก็ต่างมุ่งมา มาก็ประพฤติปฏิบัติ บางทีเราก็ลงมาสวดมนต์ อย่างเมื่อเช้าเนี่ยเราก็ ตื่นแต่ตีสามแล้ว ดู ถึงเวลาเออให้พระสวด ถ้าเรามาพาสวดทุกวันพระมันก็ไม่เป็นกัน หัดสมันตายังไม่เป็นสมันตาเลย สวดมนต์ก็ยัง ไปฟังว่าอาจารย์สวดยังไงลูกศิษย์ก็ไปทำตาม ท่านพาสวดอย่างนี้ แบบนี้ อันไหนควรเร็วอันไหนควรช้ามี ไม่ได้สวดเอาตามใจตัว ตามเหตุตามผลตามความเหมาะความควร นี่ เรียกว่าทุกคนต่างมุ่งมาประพฤติปฏิบัติ นี่ต้องมาก มากแล้วมันยุ่ง พ่อแม่ครูอาจารย์วัดป่าบ้านตาดโอ้ยก็จะไปอยู่กับท่านได้ ท่านไม่รับพระ แต่เราโชคดีท่านชวนไปอยู่ด้วยเท่านั้นแหละ แต่พระอื่นๆจะไปอยู่โอ้ยลำบากท่านไม่รับพระ ท่านไม่ให้มาก พอถึงเวลาจะจำพรรษาคัดออกคัดออก องค์อยู่เก่าท่านก็บอกอืม อยู่มานานแล้วนะ ท่านก็จะให้องค์เก่าๆออกท่านไม่ค่อยให้พระอยู่ด้วยกันเยอะ การปฏิบัติธรรมเฉดแม่ชีแม่ขาวเหมือนกัน ท่านไม่ให้เยอะเพราะแม่ครูอาจารย์ ท่านว่าอยู่มากแล้วมันยุ่ง มันยุ่งยากมันเยอะนะ แกงหม้อจิ๋วนี่มันอร่อยแกงหม้อใหญ่มันมีแต่น้ำ น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลง ท่านว่าแล้ว แกงหม้อจิ๋วเนี่ยรสชาติได้ดีปรุงได้ถนัด สอนคนเหมือนกันหมู่มาก หวานแหไม่รู้จุดเป้าหมาย หวานไปเรื่อยไม่รู้ได้กี่ตัวปลาเนี่ยคือผู้ฟังนั่นเนี่ย อันนี้ทุกคนต่างมุ่งมาแล้วก็มุ่งมาประพฤติปฏิบัติ ใครมาก่อนนะทำความสะอาดได้ช่วยพระอาจารย์ ไม่ได้เพียงแต่ทำความสะอาด ที่พักของตัวเท่านั้นศาลาพระอรหันต์โน่น ต้องไปเคลียร์กันละ ต้องไปทำความสะอาดวิริยะมาแล้วก็นั่นเคลียร์ศาลาพระอรหันต์ด้วย พระธาตุจอมผา เราก็ต้องทำความสะอาดตรงนั้นตรงนี้ ปัดกวาดตรงนั้นตรงนี้ ในวัดมันสะอาดไปหมด โรงครัวนู่นพื้นที่จะปรับปรุงอาหารมาเลี้ยงพวกเรา ให้มันสะอาด อยู่อย่างผู้มีศีลมีธรรม ไม่ได้อยู่เป็นคอกอย่างวัวอย่างควาย เห็นไหมบางวัดเนี่ยอยู่มันเหมือนสัตว์เลยมันเป็นคอกเหมือนวัวเหมือนควาย อยู่ยังไงอ่ะอยู่ไม่ประพฤติปฏิบัติ นั่งกินนอนกินรอหญ้าอย่างเดียว ไม่ได้อยู่อย่างกวางอย่าง ไก่เด้ออยู่อย่าง ผู้สะอาดบริสุทธิ์ ไม่ได้สัตว์คอกนะ มนุษย์ไม่ได้สัตว์คอกหรือสัตว์ อย่างนั้นนะ อยู่เยอะก็มีวัดบางวัดอยู่กันเยอะๆอยู่ยังไงอ่ะ อยู่อย่างคอกวัวคอกควายนั่นแหละ อยู่อยู่อยู่จินไม่งั้น ไม่ประพฤติปฏิบัติ เราอย่าไปอยู่แบบนั้น อย่าไปอยู่อย่างคอกสัตว์ นี่ในวัดก็เรียกว่าคอก เป็นรั้วรั้วศีลรั้วธรรม ไม่ใช่รั้วคอกสัตว์พวกเราทั้งหลายได้ ได้ตั้งใจ ลูกศิษย์ลูกหาญาติโยมพระเณรตั้งใจเราก็ดีใจ ว่าสั่งว่าสอนแล้วก็ยังเอาเรื่องอยู่นะ แหมท่านองค์นี้เอาเรื่องนะตั้งใจนะ ท่านองค์นี้แหมจิตดีนะฉลาดนะ โยมคนนี้นะมาแล้วสมกับมาปฏิบัติจริงๆนะ ให้ได้ชมในใจหน่อยสิซึ่งไม่ได้ออกปากชมก็ตาม ว่าตั้งใจมาจริงๆสมิติงวนังและมุ่งมา เพื่อฟังธรรมะ ซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความสุขทางใจของเรา เหตุมันอยู่ที่เรามาฟังมาปฏิบัตินี่แหละ เยธัมมาเหตุปภวา เยสังเหตุงตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาดีมหาสมโนเนี่ย มันมาจากตัวเรานี่แหละเป็นเหตุ ทุกอย่างมันมาจากจิตเรากายเรานี่แหละ เราไปทำเสร็จแล้วมันก็กลายเป็นกรรม เป็นการกระทำที่เราต้อง รับต้องรู้ต้องชดต้องใช้ ถ้าเป็นกรรมดีเราก็ได้ใช้ความดีของเราอย่างสนุก ถ้าเป็นกรรมชั่วก็ได้ชดใช้ความชั่วอย่างทุกข์ อยู่ที่เราเป็นเหตุของการกระทำทั้งนั้นแหละ พอเราทำแล้วก็เรียกว่าชะตาชีวิต ทำไมชะตาชีวิตเป็นอย่างนั้นก็ตัวเองไปทำเอาไว้ เวรกรรมชะตา ดวง มาทีหลังทั้งนั้นไม่ได้แสงหน้าเราไปไหนหรอกมันมาทีหลัง พอไปทำแล้ว เราเลยกลายเป็นลูกน้องกรรม แต่เราเป็นผู้ทำก่อนมันมาทีหลัง มันเราต้องลงมือทำก่อน เหมือนกับกินข้าวเราต้องกินก่อน มันถึงจะเกิดอื่นๆขึ้นมา ตามมาทีหลัง อร่อยไม่อร่อยปวดท้องอะไรอย่างนี้เป็นต้น มันเริ่มมาจากเราก่อนฉะนั้น ของพวกนี้วิ่งตามหลังเราเท่านั้นแหละถ้าเราฉลาด พระพุทธเจ้าจึงเหนือโลก เหนือเวรเหนือกรรม ไม่ตกอยู่ในกฎของของหมู่นี้ คนทั้งหลายในโลกก็ตกอยู่ใต้กฎของหมู่นี้ เป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ของหมู่นี้พระพุทธเจ้าท่านดีดผึงเหนือ เรียกว่าโลกุตระและเหนือ และโลกิยะอยู่ใต้ อยู่ใต้ให้เขาเหยียบเขาย่ำมันอยู่งั้นแหละ แต่มันอยู่เหนือแล้วมันใครจะไปเหยียบไปย่ำได้ล่ะมันอยู่เหนือหัวเหนือ โลกไปนู่นนะ พ้นโลกไปแล้ว อย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยพวกเราทั้งหลายมุ่งมาปฏิบัติ ศีลธรรมตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ไม่ได้อ้างว่าหนาวนักร้อนนักสายนักบ่ายแล้ว ถึงเวลาก็ปฏิบัติตัวของตัว ถึงเวลาก็ ปฏิบัติเคยเดินจงกรม นั่งสมาธิ ทำวัดสวดมนต์อย่างใดก็ให้ตั้งใจ เอาให้แน่วแน่ในตัวของเรานี่พูดให้ฟัง เป็นธรรมะนะจากนี้รับพรเลย <coughs> ให้พรเลยล่ะเดี๋ยวค่อยถวาย หืมเพชรพลอยไปทำอะไรหืม ทำให้เขาตกใจนะ หืม หืม <coughs> นี่มาเข้าที่เข้านั่งเลยล่ะหืม เห็นอะไรล่ะ นั่น ชอบพลาสติกชอบพลาสติก ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสากรัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังชิปะเมวะจะมิจตุ สัมเบปุเรนตุสังกปา ยันโดปนระโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา วิวัญจันตุสัมปะโร โก วินาศตุมันภวัตวันตรายโย สุขีติกายุโก ภวะอภิวา สนิจังวุฒาปจายโน จัตตารโอธัมมา ทันติอายุวันโน สุขัง บารังมาตาเปติพรังจันตุงกุเลเชตาปจายนัง สันนังสังกิลสัมบาสังเบสุนยปะอายินัง มาเจรวินเยยุตังสัจจังโกตาภิบุงนรัง ตังเวเดวาตาวติงสาอาหุสัพปริโสอิติ สัมปโรกวินิ โตสัมปสันตัมประวัญจิโตสัมภเวรมติกันโตนิพุโตจตุวังภวะเตสังสัจเจนะสีเลนะขันติเมตตาดาเมนะจาเตปิตุมเห อนุรังคันตุอาโรคเยนะสุเขนะจามบุราติมาสมิง เกสันติภูตามหิติกาเตปิตุมเห อนุราคันตุอาโรกเยนะสุเขนะจาดักขินาสมิงดิสาบะเยสันติเดวามหิทิกาเตปิตมเห อนุราคันตุอาโรกเยนะสุเขนะจาปัจฉิมาสมิงดิสาบะเยสันตินางามหิติกาเตปิตมเห อนุราคันตุอาโรกเยนะสุเขนะจาอุตระสมิงดิสาบางเยสันติยังกามหิติกา อนุราคันตุอาโรกเยนะสุเขนะจาปุริมาดิสังดตระโต ดะกิเนนะวิรุณโกปัจจิเมนะวิโรปะโคกุเวโร อุตรังดิสังจัตตาโรเตมหาราชาสัม ปาลายสัสสิโนเตปิตมเห อนุราคันตุอาโรกเยนะสุเขนะจา สัทธาจะภูมิมาตาเดวานังกามหิทิกาเตปิตุมเห อนุราคันตุอาโรค เยนะสุเขนะจาสัมปบุญธานุภาเวนัสัมปธัม นุภาเวนัสัมปสังฆา นุภาเวนะบุญตรัตนังธัมมรัตนัง นางตินังรัตนานังอนุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมขันธา นุ เวนะปิตกาตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนัสาเบเตโรกาสาเบเตมยาสาเบเต อันตรายาสัพเบเตอุปัตดวาสัพเบเตดุนิมิตาสัพเบเตอวมังคลาวินาสันตุอายุวันตะโกตนวันตะโกสิริ ตะโกยสวันตะโกบัลลวันตะโกวันนาวันตะโกสุขวันตะโกโหตุสัมบันดาดุงกโรงกัปยาเวลาโส สันตุจุบันตวา เนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเตจันสาจยสินทิทนังลาบังโสทิบากยังสุขัง อายุจวันโนจะบวกังวุติจยสวาสตวาสาจะอายุจะจีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพ ทานุภาเวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัง ตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุ เวนัสดาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัง ตุสัพพเทวตา คา นุภาเวนัสดาโส ทิ ภวันตุเต